จังหวัดนครนายกนะครับเป็นจังหวัดหนึ่งที่เกษตรกรให้ความสนใจ ที่จะปลูกทุเรียนกัน มากนะครับในปัจจุบันนี้ โดย สำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับได้สำรวจข้อมูลปรากฏว่าขณะนี้มีเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนจำนวน สองพันสองร้อย ไร่ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ให้ผลผลิตแล้วนะครับจำนวน เก้าร้อย ไร่ พันธุ์ทุเรียนส่วนใหญ่ที่เกษตรกรนิยมปลูกก็จะได้แก่พันธุ์หมอนทองนะครับรองลงมาก็จะเป็นพันธุ์ชะนี พันธุ์พวงมณี นกจิบ ก้านยาว แล้วก็พันธุ์อื่นๆ สำหรับอำเภอบ้านนานะครับ เป็นอีกอำเภอหนึ่งที่เกษตรกรให้ความสนใจ แล้วก็มีการปลูกทุเรียนกันมาก นะครับ เป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดนครนายกนะครับ ซึ่งอำเภอบ้านนาเนี่ยปัจจุบันมีพื้นที่ปลูกทุเรียนประมาณ หนึ่งพัน ไร่ แล้วก็เป็นทุเรียนที่ให้ผลผลิตแล้วจำนวน ห้าร้อยยี่สิบ ไร่นะครับ ทุเรียนที่มีชื่อเสียงของอำเภอบ้านนาก็ได้แก่ทุเรียนป่าขะ ตอนนี้ก็ผู้บริโภคก็ให้ความสนใจกันเยอะนะครับ จุดเด่นของทุเรียนนครนายกก็คือ จะมีเนื้อแน่นนะครับ กลิ่นไม่แรง เมล็ดลีบนะครับ รสชาติไม่หวานมาก แล้วก็มีความอร่อยละมุนลิ้น ครับ สำหรับแนวทางในการพัฒนาการผลิตทุเรียนของจังหวัดนครนายกนะครับ สำนักงานเกษตรจังหวัด สำนักงานเกษตรอำเภอที่ผ่านมาเราก็มีการ ส่งเสริมให้เกษตรกรได้ผลิตในรูปแบบให้ได้มาตรฐาน จี เอ พี นะครับ โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดเนี่ย มีการสนับสนุนแล้วก็ผลักดันให้เกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนเนี่ยได้มีการรวมกลุ่มนะครับ ปลูกในรูปแบบของแปลงใหญ่นะครับ ปัจจุบันนี้ทุเรียนแปลงใหญ่ของจังหวัดนครนายกมีอยู่จำนวน สอง แปลงนะครับ สมาชิกรวม หกสิบ ราย แล้วก็มีพื้นที่ปลูก ในพื้นที่แปลงใหญ่ทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบสาม ไร่นะครับ เราก็จะมีวิธีการส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยรู้จักในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตนะครับ มีการพัฒนาคุณภาพผลผลิตทุเรียน โดยการบริหารจัดการของคณะกรรมการกลุ่ม นะครับ แล้วก็มีการส่งเสริมในเรื่องของการตลาดด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ นุชนันท์วันวิรารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้นุชจะพาทุกท่านมาเที่ยวที่แปลงทุเรียนป่าขะอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก วันนี้มีแขกรับเชิญสองท่านนะคะนั่นก็คือเอ่อคุณสมหมายเกตแก้วนะคะ Smart Farmer ค่ะ สวัสดีค่ะ และก็สมาชิก Smart Farmer ของเรานะคะ คุณลุงชัวเรืองศรีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่สวนทุเรียนของคุณลุงเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะนุขออนุญาตถามคุณลุงชัวก่อนเลยนะคะ ว่าก่อนที่จะมาทำแปลงทุเรียนป่าขะเนี่ยคุณลุงทำอะไรมาก่อนคะ
ก็เคยปลูกพืชล้มลุกมาครับ
ค่ะ
เคยปลูกผักหวานปลูกมะนาว
ทางหน่วยงานราชการได้เข้ามาช่วยคุณลุงยังไงคะ
ครับสำหรับการส่งเสริมจากหน่วยงานภาครัฐนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะกระทรวงเกษตรกรนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
จะเกี่ยวกับการส่งเสริมเนี่ยนะครับก็คือในกลุ่มของผู้ปลูกทุเรียนเองโดยเฉพาะเนี่ยนะครับก็จะมีส่งเสริมตั้งแต่กระบวนการจัดเป็นการรวมกลุ่มแปลงใหญ่นะครับแล้วก็ลงมาส่งเสริมให้ความรู้ตั้งแต่กระบวนการปลูกนะครับการดูแลการขายนะครับแล้วก็ยังมีในส่งเสริมเรื่องของการสนับสนุนปัจจัยการผลิตเข้ามาช่วยเพื่อลดต้นทุนการผลิตให้เกษตรกรครับท่านที่สนใจเกี่ยวกับทุเรียนป่าขะนะครับก็สามารถติดต่อติดตามได้ทางเพจของกลุ่มทุเรียนป่าขะนะครับนครนายกหรือนะถ้าสนใจลงมาในพื้นที่ของเกษตรกรก็สามารถนะครับหาข้อมูลได้ตามเพจต่างๆนะครับสำหรับส่วนนี้นะครับที่ขึ้นชื่อก็จะเป็นเพจหวังว่าสวนลุงชัวมะยงชิดและทุเรียนป่าขะครับ
ค่ะ อ๋อ อืมสำหรับวันนี้นะคะขอบพระคุณมากๆนะคะแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะคะนอกจากจะได้รับความรู้แล้วก็ยังได้ทานทุเรียนอร่อยๆด้วยนะคะยังไงก็พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้เราทั้งสามคนขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ในนามของจังหวัดนครนายกนะครับขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องได้มาเที่ยวชม แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดนครนายกนะครับซึ่งมีอยู่มากมายนะครับได้แก่เขื่อนขุนด่านปราการชนนะครับน้ำตกต่างๆนะครับนอกจากนั้นเรายังมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร นะครับซึ่ง ฤดูที่แนะนำให้พ่อแม่พี่น้องได้มาเที่ยวนครนายกเนี่ย ก็น่าจะเป็นในช่วงเดือนพฤษภาถึงมิถุนายนนะครับ ซึ่งจะเป็นช่วงที่ผลไม้นะครับได้แก่ทุเรียนเนี่ยมีผลผลิตออกมากนะครับอยากจะขอเชิญชวนนะครับทุกท่านได้มาเที่ยวมาพัก ผ่อนนะครับที่จังหวัดนครนายกนะครับแล้วก็ช่วยบอกต่อด้วยนะครับว่านครนายกเราก็มีทุเรียนป่าขะนะครับซึ่งเป็นทุเรียนที่มีรสชาติดีนะครับตามที่ได้ นำเสนอไปแล้วครับขอบคุณครับ